สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเด้อมื้อนี้มาอีกแล้ว จากที่ห่างหายไปโดนนะคะบ่ได้พ้อกันนานเดี๋ยวมื้อนี้มากินขนมจีนนำกันนะคะ เป็นขนมจีนอ่าน้ำยาปลากระป๋องจ้ะ น้ำยาปลากระป๋องบ่ได้ออกไปซื้อของค่ะฝนตกอากาศบ่ดีแล้วก็เฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องกินเที่ยงมื้อนี้ค่ะเนี่ยค่ะข้นๆเลยค่ะข้นๆเลยนะคะพริกทอดแล้วค่ะผักมื้อนี้นะคะมีบักเขือนะคะมีหอมแดงถั่วฝักยาวแล้วก็ยอดผักกระถินจ้ะแล้วก็ผักกาดเขียวนะคะผักกาดแซ่บ้านเราผักกาดเขียวผักกาดหินนี่ล่ะค่ะแล้วก็อ่ามีพริกทอดแกล้มนำจ้ะพริกทอดมาเลยจ้ะกินนำกันเลยเนาะจ้ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อล้างแล้วล่ะนะคะเนาะกินผู้เดียวถั่วก่อนละกันจักเป็นหยังดอกกินขนมจีนบ่ได้ต้องใส่มือนี่จ้ะอืมแบบมะเขือเผ็ดยอดกระถินจ้ะกำลังงามถูกฝนค่ะฝนตกอืมเอาน้ำใส่อีกจักหน่อยเนาะค่ะบ่นัวสดน้ำอืมมื้อนี้วันหยุดเด้อจ้ะบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านอากาศหนาวดังไฟอืมดังไฟอยู่บ้านครับกาดเขียวผักกาดเขียวกาดแซ่คั้นส้ม อืม แบบ หอมแขกค่ะ หอมแขกเนี่ยปกติเนี่ยสิเฮ็ดใส่แนวกินนั่นจ้ะค่ะ กินสดเป็นนำแม่ใหญ่นี้ แม่ใหญ่นี้ช่องหนูนาสวีเดน ก็เลยลองกินแซ่บค่ะ หวาน แซ่บ มาได้จ้ะกินนำกัน ทางออสเตรเลียเมื่ออาทิตย์นี้มันพายุเข้าค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ลมแรงแรง วันนี้ฝนก็ตกมื้ออื่นอีก ฝนตกมาได้สามสี่มื้อแล้ว มันอยู่เมืองไทยปานนี้ก็สิ เห็ดออกหน่อไม้ออกเนาะฝนตกนะ ตกเย็นๆ อืมเผ็ด เอาปลาแดกมาฉีกนำ ฉีกปลาแดก อืมสิแซ่บ คือจะกินปลาแดก อืม ปลาร้าตัวปลากระดีค่ะ แซ่บ ขนมจีน อืม โอ้เผ็ด พริกแห้ง พริกแห้งพริกจินดา เผ็ด ปลาแดก ปลาแดกปลาแดกค่ะปลาแดกตัว แอนโชวีอีสานว่าซั่นเพิ่นว่า ผัวข้อยเอิ้นแอนโชวีอีสาน แต่เลาก็บ่กินดอกจ้ะ บ่กินปลาแดก อยู่นำกันมาสิบกว่าปี ยังบ่ได้เซาเหม็นอยู่ อืม อืม แบบ อืม ปลาแดกตอนเนี้ย แอนโชวีอีสานเด้อ อืม แซ่บ นี่ค่ะจะเครื่อง กินเป็นหน่วยไปเลยค่ะ เผ็ด ทีละครึ่งอ่ะ อืม เผ็ดให้ ไปได้อีกหน่อย เดี๋ยวไปแล้วค่ะ เอาข้างออกแป๊บ ต่อเลย นำเลย นวลเลย อืม อืม แซ่บค่ะ จะเบิดละ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วค่ะแล้วเจอกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อหันมาคลิปนี้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วค่ะ